จะเป็นยังไงถ้าเราจับ Pomni กับ JAX จากเรื่อง The Amazing Digital Circus มาแปลงโฉมพวกเขาให้กลายเป็นนางแบบสุดแซ่บแล้วเดินประกวดแฟชั่นโชว์สุดฮิตในเกม Roblox แถมผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยยังสามารถเลือกเสื้อผ้าหน้าผมให้กับพวกเขาได้อีกด้วย แต่ละคนเนี่ยจะแต่งตัว Pomni กับ JAX ออกมาเป็นยังไง แล้วจะสวยสักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นตัวละครนะคะโล่งๆของเราเลย แล้วในเกมนี้เนี่ยมันมีแบบว่าให้เราเนี่ยเลือกธีมได้ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเลือกธีมกันก่อนเลยนะ เป็นแบบ Pomni นะคะทุกคนนี่ Pomni นะคะ เผื่อว่าเขาไม่รู้เลยลองพิมพ์ซิเป็นแบบ Pomni Circus นะคะ เราลองแบบว่ากด confirm ไปก่อนเลยมันต้องเสีย Robux นะคะ 75 Robux แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะรู้นะคะว่าคนในนี้เนี่ยเขาจะแต่ง Pomni เป็นไงนะใส่ไปเลยนะจ๊ะทีม Pomni นะคะ Circus ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะจะมาเปลี่ยนสีผิวกันก่อนเลย คือ Pomni เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าสีผิวสีขาวนะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะทุกคนเราก็จะต้องใช้เป็นแบบสีนะคะที่มันมีความสว่างที่สุดเลยแล้ว Pomni เนี่ยรู้สึกว่าเขานะคะก็จะแบบว่าเป็นผมดำๆนะ แต่ว่ามันจะมีออกแบบว่าเหลือบๆน้ำตาลหน่อยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอาเป็นแบบว่าประมาณนี้ละกันทุกคนนี่เป็นไงเป็นแบบดำๆนะคะ เวลาโดนแสงจะออกแบบน้ำตาลน้ำตาลนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกเป็นกระโปรงไปก่อนเลยนะคะ นี่ Pomni เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเป็นแบบสีนะคะ แดงเหลืองแล้วก็น้ำเงินใช่ไหมเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาลองเลือกกันก่อนเลยจ้ะนี่กระโปรงน้ำเงินนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยหน้าตานะคะเรายังไม่มีเลยเดี๋ยวเราไปหาหน้าก่อนตรงไหนวะตรงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราหาหน้า Pomni กันดีกว่าทุกคนเฮ้ยอันนี้น่ารักอะแต่ว่า Pomni เนี่ยหน้าตานะคะเขาจะดูแบบว่าเศร้าสร้อยนะเดี๋ยวเรามาเลือกดีกว่าอันนี้ได้อันนี้ได้หน้าตาแบบเศร้าสร้อยนะคะเดี๋ยวเราเอาเป็นอันนี้ดีกว่าแม่ หน้าตาเศร้าสร้อยนะคะทุกคนตรงนี้อะไรวะทำเล็บนะคะโอเค Pomni นะจ๊ะทำเล็บไปเลย <laughs> สีแดงนะคะทุกคนหูเป็นไงมีความแบบสีน้ำเงินสีแดงมาแล้วนะจ๊ะตรงนี้ก็จะมีให้เลือกเป็นแบบพวกเสื้อผ้านะคะเอาเป็นแบบเอาเป็นอันนี้ละกันเพื่อความเซ็กซี่โดดเด่นนะจ๊ะเป็นแบบสีแดงๆไปเลยดีแม้ดูสิเฮ้ยดูคนอื่นเขาแต่ง Pomni กันแล้วเรายอมไม่ได้นะจ๊ะนี่ตรงนี้คือเปลี่ยนสีตรงกลางตรงนี้ได้ด้วย โอเคแบบนี้ดีไหมทุกคน Pomni มันดูแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะแล้วก็เอาแบบใส่ถุงมือดีกว่าแม้ถุงมือสีแดงไปเลยเพราะว่า Pomni เนี่ยในตัวจริงนะคะเขาจะแบบว่ามีถุงมือด้วยทุกคนนี่เอาแบบถุงเท้าดีกว่าบ้านอันนี้ด้วยเป็นแบบสีเหลืองมั่งดีกว่านะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีเอ๊ะมองไปมองมานะคะนี่มัน Wonder Woman หรือเปล่าทุกคนดูดิ ประมาณนี้ละกันแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเอาเป็นแบบนี้ด้วยโหทุกคนเริ่มจะทงจะเท่แล้วนะไหนดูซิ ดูดีขึ้นมาเลยทุกคน แต่ว่ามันยังขาดหมวกนี่วิเหลือเวลาอีก 166 วินะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาแต่งเลย เป็นไงเฮ้ยได้อยู่ป่ะเอ้ยหรือว่าเอาเป็นแบบว่าสีน้ำเงินดี แบบนี้ก็ดูเท่ไปอีกอย่างนะคะทุกคน แต่ว่าดูดิคนอื่นเขาแบบว่าหุยเขารู้นะคะว่าแบบ Pomni คืออะไรเขาแต่งกันเต็มเลยดูดิดูของเรานะคะเป็นแบบนี้ ดูเหมือนว่ามันจะต้องแบบว่ามีสร้อยคออะไรป้านี่ เดี๋ยวเรามาหาเป็นแบบสร้อยคอนะคะกำไลหน่อยอันนี้ได้ อันนี้อะไรอ่ะ เป็นแบบว่ากำไลนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูสร้อยคออันนี้ดีกว่านี่เฮ้ยเป็นไงทุกคนดูดีป้าเฮ้ยดูดีมาก หรือว่าเราจะลองเปลี่ยนนะคะ แบบสร้อยคอกำไลให้มันแบบว่าเป็นสีออกเหลืองๆอะไรแบบนี้แดงๆดีไหมทุกคน เดี๋ยวมันลองสี เอาเป็นแบบว่ากำไลนะคะ ลองดูว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มันก็จะดูเหมือนถุงมือนะคะเป็นสีเหลืองดีกว่าปะนี่ อันนี้ก็เป็นแบบสีเหลืองๆทุกคนนี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นอัญมณีเราก็แบบให้มันเป็นสีน้ำเงินเข้มไปเลยจ้า นี่ดูดีขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ สร้อยคอนะคะ อยู่ไหนวะอันนี้หรอ สร้อยคอเราให้มันเป็นแบบสีอะไรดี สีเหลืองไหมแล้วก็อันนี้นะคะก็สีเหลืองแล้วก็อัญมณีจะเป็นสีอะไรดี สีแดงไหมหรือสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินแบบนี้ละกันนะ เป็นไงทุกคน Pomni ของเรา โอ้โห จี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะโหยสวยไหมทุกคนดูคนอื่นเขาก่อน นี่คนนี้แบบว่าออกแดงๆนะคะขาวดำอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ดู Pomni เราดิ ทุกคนคือแบบว่ามีใครกล้าแต่งตัวแบบนี้ออกไปเดินห้างมั้ยคะ ไม่น่าจะมีนะคะ แบบว่าเดินไปจ่ายตลาดนะคะ นี่นะคะ ทดสอบของการเดินแฟชั่นก่อนเป็นไงอะทึบทึบทึบนะคะ เอ้ย นี่เราเหลืออะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเราจะต้องลองไปใส่พวกแบบแว่นตรงแว่นตาอะไรอย่างงี้ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือ 37 วินาทีแล้วนะคะ ลองใส่แว่นตาสิ เฮ้ย ดูสิ fashionista มากๆเลย ดูสิ Pomni ใส่แว่นตานะคะ โอ้โห สุดยอด เอ๊ะ แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ย Pomni ไม่น่าจะใส่นะคะ เดี๋ยวเราเอาแว่นตาออกดีกว่า นี่นี่นี่มันจะได้แบบว่าเห็นใบหน้าของเรานะคะ ชัดเจนว่าแบบ เฮ้ย ใบหน้า Pomni เนี่ยมันแบบเศร้าสร้อยนะคะ แบบ Pomni เนี่ยก็จะแบบว่ามีความไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ขี้องขี้อายอะไรอย่างงี้ป่ะ เดี๋ยวมาลองโพสท่ากันซิทุกคนนี่อาชืบเฮ้ยอาชืบอุ้ยน่ารักไหมคะ โปรดโหวตคะแนน Pomni เยอะๆนะคะนี่เฮ้ยได้อยู่ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าการที่เราเนี่ยแต่งแบบนี้นะคะ คือแบบว่าคนในเกมเนี่ยเขาจะรู้สึกถูกใจแบบเราหรือเปล่านะ เพราะว่าดูเหมือนว่าแต่ละคนนะคะเขาจะแต่งแบบขาวๆดำๆนะคะ ผสมแดง อันนี้ก็แบบว่าคนแรกนะคะ เดินแฟชั่นแล้ว มีสีแดงนะคะ แล้วก็สีออกฟ้าๆน้ำเงิน เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ายังขาดสีเหลืองนะคะ คุณผู้หญิง อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้คะแนนประมาณสัก2ละกัน เพราะว่าเข็มขัดเนี่ยมันเหมือนกับมันทะลุทะลุนะคะ กระโปรงทะลุเข็มขัดยังไม่ค่อยแบบว่า work เท่าไหร่นะคะ อันนี้แล้วก็มีแบบขาดสีเหลืองไปด้วยนะจ๊ะ เอาแบบ2คะแนนละกันนะ ต่อไปจ้ะทุกคน คนที่2นะคะมาแล้ว คนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาเข้าใจเหมือนกันนะ นี่ มีแบบเหลืองนะคะ น้ำเงินแดงด้วย แต่ว่าใบหน้าหายไปนะคะทุกคน แล้วก็แบบเหลืองหม่นๆหน่อยๆนะจ๊ะ อันนี้ก็แบบว่าเสื้อมันทับกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันมีแบบให้เราโหวตไปแล้วป่ะ เราโหวตไม่ทันทุกคน นี่ Pomni คนถัดมานะคะ มาด้วยชุดที่แบบว่าเซ็กซี่นะคะ แบบว่าออกโทนสีแดงดำนะคะสำหรับ Pomni คนนี้นะคะ แต่ว่าเอาอีกแล้วนะคะ Pomni ไม่มีสีน้ำเงินนะคะ กับสีเหลือง โอ้ แย่แล้วนะคะ แบบว่าเป็น Pomni อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบว่าสีออกโทนแดงๆนะคะ ดูเหมือนกับว่าคนในเกมนี้เนี่ยเขาน่าจะชอบแบบโทนดำๆอะไรแบบนี้ป้าดูดิ แดงๆดำๆนะคะทุกคน อันนี้ก็น่ารักอยู่นะคะ ให้แบบว่า3ดาวละกันนะอนุโลมดีป้าแบบว่ามันไม่มีสีน้ำเงินสีเหลืองนะคะทุกคนต่อไปค่ะทุกคน อันนี้มันไม่ใช่ Pomni แล้ว อันนี้คือแบบว่าตามใจฉันมากเลย แบบว่าเป็นโทนสีส้มๆนะคะ เราก็จะให้1ดาวนะคะ เพราะว่าไม่ตรงธีมเลยนะจ๊ะ ไม่ให้คะแนนนะคะ อันนี้ เพราะว่าแบบมันไม่ตรงธีมอะ Pomni มันต้องแบบว่าแดงน้ำเงินเหลืองใช่ป่ะทุกคน เฮ้ย อันนี้ทุกคน คนนี้เขาแบบว่าแดงน้ำเงินเหลือง เฮ้ย เป็นงาน คนนี้เป็นงานนะคะ แต่ว่าเสื้อแบบมันเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ให้ไป4ดาวเลย เพราะว่ามีความเป็นงานมากนะคะ แล้วก็เขาแต่งเต็มมากเลยทุกคน ดูดีไม่ว่าจะแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับรองเท้านะคะ โอ้โห จัดเต็มเลย เมื่อไหร่จะเป็นเราสักทีหนึ่งทุกคน คือแบบว่ายังเป็นคนอื่นอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆคนก่อนหน้านี้นะ แบบว่าเป็นสีแดงๆขาวๆดำๆนะคะ อันนี้ก็สัก2คะแนนละกันนะคะทุกคน เพราะว่าก็ไม่ค่อยจะตรงธีมอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามีสีแดงนะคะต่อไปจ้ะทุกคนดูเราสิ เฮ้ย มาแล้วจ้า เดินแคทวอล์กนะคะ ขอโพสท่าหน่อย อะชึบ อุ๊ย ให้คะแนนฉันเยอะๆนะคะ ฉันแบบว่าเป็น Pomni ที่น่าสงสารมากเลย อะชึบนะคะ อะชึบนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน โอ้โห เอาล่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ก็ได้ถึงเวลาในการนับคะแนนเรียบร้อย และผู้ชนะก็คือ แตนแตนแตนทุกคน คือคนนี้นะคะ ชื่อว่านิโค อะไรสักอย่างนะคะทุกคน นี่นิโคเป็นผู้ชนะนะคะ ส่วนเราได้อันดับ2นะคะทุกคน ดูสิ เฮ้ย สวยหรือเปล่า นี่นะคะ Pomni เป็นยังไง Pomni ไปแล้วนะคะทุกคนต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นธีมนะคะ เป็น JAX ละกันนะนี่ พิมพ์ไปเลยจ้า JAX นะคะเป็นแบบ circus นะคะเขาน่าจะเข้าใจนะ โอเค JAX circus กด confirm ไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยเราจะมาแต่งตัวเป็น JAX กันนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าคนอื่นนะคะเขาจะแต่ง JAX เป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ มาถึงแล้วนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะทุกคนเราก็จะไปเปลี่ยนสีผิวกันก่อนเลยนะจ๊ะนี่ เปลี่ยนสีผิวกันก่อนนะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นสีนะคะออกขาวๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงผมนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมาเลือกเป็นแบบไหนดีทุกคนเอาแบบนี้ดีป้าเพราะว่า JAX นะคะเขาจะมีแบบว่าเป็นโทนสีม่วงนะคะ เป็นเหลืองแล้วก็เป็นโทนสีชมพูด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาเอาเล็บเนี่ยเป็นสีออกม่วงๆละกันค่ะแบบนี้เลยเอ้ยน่ารักนะคะ ต่อไปจ้ะทุกคนเรานะคะก็มีทรงผมกับเล็บแล้ว แต่ว่าเรานะคะยังไม่มีหน้าตาเดี๋ยวเราไปเลือกหน้าตากันก่อนเลยนะจ๊ะนี่ หน้าตาของเรานะคะที่เราจะมาเลือกเนี่ยก็เอาเป็นแบบนี้ดีป้าเฮ้ยหวานฉ่ำทุกคน JAX หวานฉ่ำจากผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงนะคะ คือสวยงามมากๆเลยทุกคนโอ้โหแค่นี้นะคะ แต่งแค่นี้เนี่ยก็สวยมากแล้วนะ ถ้าเกิดว่าแต่งมากกว่านี้เนี่ยจะขนาดไหนคะเฮ้เฮ้เดี๋ยวนะ เธอแต่งเซเลอร์มูนทำไมคะ มันจะต้องแต่ง JAX นะคะ นี่เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ เอาเป็นกระโปรงแบบนี้กันก่อนเลยจ้ะ JAX นะคะเขาจะเหมือนกับว่าใส่เอี๊ยมนะ แต่ว่าพี่โพนี่เนี่ยอยากให้เขาใส่กระโปรงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองนะคะ แต่งเป็นแบบโทนประมาณนี้เลยละกันนะแล้วก็จะมีนะคะเป็นเหมือนกับว่ากระโปรงเนี่ยเป็นแบบสีออกโทนชมพูนะคะ เป็นแบบโทนชมพูบานเย็นอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเฮ้ยชมพูบานเย็นนะคะ จะได้เป็นประมาณไหนนะ ก็เป็นประมาณนี้ละกันค่ะทุกคนชมพูบานเย็นนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกเสื้อของ JAX กันก่อนเลย JAX นะคะ เอาเป็นเสื้อแบบไหนดีทุกคนเป็นแบบเสื้อแบบนี้ดีป้าแล้วก็ทำเป็นให้มันแบบว่าเป็นกระโปรงนะคะ เป็นแบบสีเดียวกับกระโปรงเลยดีไหมนี่เดี๋ยวเรานะคะก็จะมา copy นะคะ เป็นสีกระโปรงก่อนแล้วก็จะมาเลือกนะคะ เป็นชุดเดรสแบบนี้นะอะชึบเฮ้ยเป็นไงทุกคนดูดีป่ะเฮ้ยเรามีคู่แข่งแล้วนะคะ คือคนนี้เนี่ยสวยจัดๆเลยทุกคน แต่เรานะคะก็คือได้มาแล้วจ้าเป็นชุดแบบนี้นะคะ เหลือนะคะเป็นแบบว่าถุงมือใช่ปะ JAX นะคะเขาจะมีแบบว่าเป็นถุงมือสีเหลืองนะคะทุกคน เราก็จะมาเลือกนะคะถุงมือเฮ้ยสวยทุกคนเป็นแบบสีพาสเทลเหมือนยังขาดอะไรอยู่นะคะ เรายังขาดสีม่วงนะคะ เราเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาเลือกนะคะ เป็นสีม่วงๆกันเลยจ้า นี่สีม่วงแบบไหนดีทุกคนเฮ้ย น่ารักป่ะ สีม่วงแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยเอ้ยทุกคนน่ารักมาก คือแบบว่า JAX นะคะ ลอกคราบความเป็นชายเลยจ้ะทุกคน คือแบบสวยสดงดงามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกเป็นกระเป๋าดีกว่านะคะทุกคนนี่ เอาเป็นกระเป๋าอันนี้เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเลือกนะคะ เป็นโทนสีอะไรดีคะทุกคน เป็นแบบโทนสีเหลืองๆดีไหมเอ๊ะหรือว่าเป็นโทนสีขาวดีคะ เป็น JAX คะ โทนสีขาวดีกว่า โทนสีขาวก็สวยนะคะ เรานะคะก็เหลือเป็นหมวกนะคะ กับแบบว่าที่คาดผมนะคะ เอาเป็นแบบไหนดี เรานะคะคิดว่าเอาเป็นที่คาดผมละกัน เป็นแบบนี้นะคะท่าทางว่าที่คาดผมเราจะน่ารักนะคะ แล้วก็เลือกให้ที่คาดผมนะคะ เป็นโทนสีเดียวกับเป็นรองเท้านะคะ แบบนี้ละกัน เฮ้ย น่ารักหรือเปล่าทุกคน JAX ของเรานะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยหมดหรือยัง ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลือเป็นสร้อยคอทุกคน อุ๊ย น่ารักมาก ชอบ คือดีมากเลย ดีงามสุดๆไปเลยนะคะ ลุคนี้ ทุกคนชอบลุคไหนมากกว่ากันคะ ระหว่าง JAX กับ Pomni นะคะที่เราแต่ง เฮ้ย น่ารักเกินไปแล้วทุกคน ยังขาดอะไรอยู่ปะ หรือว่าเราใส่เป็นแว่นตาดีคะ นี่ แว่นตาแบบนี้ดีป่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนโทนสีนะคะ เป็นสีอะไรกันดีนะ เป็นโทนสีแบบชมพูชมพูดีไหม หรือว่าจะเป็นสีม่วงนะคะ หรือจะเป็น สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิ เอ๊ะ เป็นโทนสีอะไรกันดีนะ หรือว่าจะไม่ใส่ดีนะคะทุกคน เฮ้ย มันก็น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่เนี่ย เป็นแบบประมาณนี้ดีกว่าป้าทุกคน หุย น่ารักเวอร์นะคะ แต่ว่าเหมือนแว่นตาของเรากับถุงมือนะคะ มันจะแบบว่าโทนสีมันจะมีความโดดๆนิดหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าโทนสีถุงมือของเราเนี่ยเป็นโทนสีอะไรนะจ๊ะ เราก็จะเอามาแต่งนะคะ ให้มันเข้ากับแว่นตากันนะ โอเคทุกคน เหมือนว่าแว่นตานะคะ มันจะสว่างกว่าถุงมือนะคะ ก็ได้เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนซิว่าเฮ้ย ตรงสร้อยคอนะคะ ถ้าเกิดว่าสีเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง ได้เป็นประมาณนี้ทุกคนสร้อยคอ โอเคเราว่านะคะ ลุค JAX ของเราเนี่ยเป็นแบบนี้ละกัน สวยสดงดงามนะคะทุกคน เฮ้ย เธอก็เป็น JAX ดูสิ ทุกคนคือแบบในนี้นะคะ เป็นงานมากเลย คนนี้ก็คือแต่งสวยมากทุกคน เป็นแบบว่า JAX นะคะ ผมสีแบบออกม่วงๆ โอเคค่ะทุกคน มาเริ่มที่คนแรกกันเลย คนนี้คือแต่งสวยงามมากเลยทุกคน เป็นแบบ JAX นะคะ ที่มาในโทนสีแบบแดงเหลืองนะคะ แล้วก็ม่วงแบบสดใสสดใสนะคะ เท่ๆกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ แบบนี้ แล้วก็ต่อมานะจ๊ะ JAX ของเราเนี่ยคนที่สองนะคะ JAX ก็คือมีผมสีเขียวนะคะ แล้วก็มีสีม่วงด้วยทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีความแบบคล้ายๆโจ๊กเกอร์ป้า มันเหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่ JAX นะคะ มันจะกลายเป็นว่าเหมือนโจ๊กเกอร์กันมากกว่านะคะ ทุกคนสำหรับลุคนี้นะ โอเค แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในธีมแบบว่า circus นะคะ ทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ JAX นะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะให้คะแนนคนนี้เนี่ยประมาณ2คะแนนละกันนะ เพราะว่าเป็นแบบว่าอยู่ในธีม circus นะคะ เป็นแบบโรงละครอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ต่อไปจ้ะทุกคนสำหรับ JAX คนนี้โอ้โหสวยอะ่ะ คนนี้นะคะก็มีความแบบสีม่วงๆนะคะ เขาเน้นโทนสีม่วงเลย แล้วก็มีสีเหลืองด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็นสีชมพูหน่อยๆนะคะ ทุกคนก็คือสวยมากแต่ว่าสีเนี่ยอาจจะมีความแป่นไปหน่อยเราก็ให้เป็นแบบ3คะแนนละกันนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ต่อไปจ้ะทุกคนอันนี้คือหลุดธีมนะคะ ทุกคนคือมันไม่ใช่ JAX นะ อันนี้คือแบบว่ามาในโทนแบบม้าลายนะคะ คือเขาแต่งเป็นม้าลายเลย คือสวยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะหลุดธีมเนอะเราก็จะให้เป็น1ดาวละกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ตรงธีมนะ ต่อไปจ้ะทุกคนคนนี้คนที่เราชอบนะคะ คือแต่งสวยมากมาแบบว่าเป็นโทนสีพาสเทลนะคะทุกคนบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเราจะให้เป็น5คะแนนนะคะ เพราะว่าแต่งสวยมากจริงๆ ทุกคนดูดิสีชมพูนะคะ สีเหลืองแล้วก็สีม่วงด้วยเฮ้ยสวยมากทุกคนชอบป้าแบบ JAX ในลุคผู้หญิงนะคะ แบบเปลี่ยนไป JAX ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ มาในลุคผู้หญิงต่อมาจ้ะทุกคนนี่เลยจ้า อันนี้ก็คือเรานั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นไงชอบกันไหมทุกคนนะคะจะให้แบบว่าของเรากี่คะแนนคะนี่อชืบนะคะ โพสท่าหน่อยเป็นไงเฮ้ยเขินอายนะคะ JAX เขินอายอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนให้กี่ดาวคะสำหรับลุคนี้แบบว่าทุกคนเนี่ยชอบลุคไหนมากกว่ากันระหว่าง Pomni นะคะกับลุค JAX ของเรานะคะ ชอบอันไหนมากกว่ากันคือเราเนี่ยก็เลือกไม่ถูกนะคะ ของเราเนี่ยก็ชอบพวกโทนสีพาสเทลเนอะก็จะให้นะคะเป็นแบบชอบ JAX มากกว่าละกัน เพราะว่าเราชอบสีพาสเทลนะคะ คนนี้เนี่ยเขาแต่งเป็นแบบเสือดาวนะคะ ก็ให้1คะแนนเพราะว่าไม่ตรงธีมนะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยถึงเวลานับคะแนนนะจ๊ะ ใครจะเป็นผู้ชนะไปเฮ้ยทุกคนเราไม่ได้ติดอันดับเฮ้ยเราตรงกลางมาจากไหนคะมันไม่ตรงธีมนะคะทำไมถึงชนะคะ อันนี้งงมากทุกคน เราได้อันดับ6ค่ะ ได้แบบว่าไป16คะแนนนะคะทุกคนแต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็มีคนนะคะที่เขาแบบว่าแต่งเป็น JAX เนี่ยสวยจริงทุกคน